วัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Honda Accord นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะผม มาชมกันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับ แอร์นี่หนาวๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะครับผมภายในสวยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มีเบาะคนขับขาดนะครับผม สภาพก็ประมาณนี้นะครับผม สวยๆครับ พร้อมใช้งาน ใครหาใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม สีสันรอบคันโดยรวมนะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ สวยๆนะครับ ก็โดยรวมถือว่าสวยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม เดินทางไกลได้ปกตินะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี67นะครับผม ราคานะครับ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ 45,000 บาทครับผม ขับทางไกลได้สบายนะครับ รถขี่ดีมากนะครับผม เครื่องเกียร์ครับสบายครับ ขี่สบายๆครับ ราคาเบาๆกันแดดกันฝนเลยครับคันนี้ สำหรับใครหารถใช้งานนะครับ ราคาเบาๆราคามอเตอร์ไซค์ครับผม ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับบางคันนะครับ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 นะครับ 1367170 นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ